สถานการณ์ของลิเวอร์พูลตอนนี้ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่แฟนๆนะคะที่ปวดหัวกับเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะ แต่เยอร์เก้น คล็อปป์ค่ะต้องปวดหัวก็อีกนะคะ เพราะว่าต้องแก้เกมเยอะมากๆ ต้องวางระบบใหม่ น่าจะเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะนักเตะระดับที่ซีเนียร์นะคะ ครึ่งค่อนทีมเจ็บค่ะ ซึ่งก่อนเกมคืนนี้นะคะที่ลิเวอร์พูลจะดวลกับลูตันทาวน์ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งเกมที่สำคัญกับลิเวอร์พูลค่ะ เพราะว่าลิเวอร์พูลนะคะอยู่ในช่วงเวลาของการลุ้นแชมป์นะคะแล้วก็ป้องกันจ่าฝูงด้วยค่ะ ไม่สามารถที่จะพลาดได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าทางด้านของอาร์เซนอลแล้วก็เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ไล่ตามมาแบบติดๆเลยค่ะ แต่ก่อนเกมค่ะแฟนๆต้องพบกับความปวดหัวนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ค่ะมีผู้เล่นนะคะที่เป็นระดับซีเนียร์นะคะที่จะต้องเผชิญกับเรื่องของอาการบาดเจ็บนะคะถึง เก้า คนด้วยกันค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านะคะว่า เก้า คนนี้นะคะคือมี เจ็ด คนที่เจ็บแน่ๆ แล้วก็มีอีก สอง รายนะคะที่ยังคงต้องรอเช็คความฟิตค่ะในรายที่บาดเจ็บนะคะ เจ็ด คนค่ะ ประกอบไปด้วยอลิสซอนเบเกอร์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของกุนซือทางด้านของบราซิลนะคะ ก็ได้ออกมายืนยัน เอ้ยออกมาพูดแล้วนะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะอดใช้งานทางด้านของอลิสซอนเบเกอร์ตลอดช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ที่ในช่วงของ FIFA Day เนาะมันจะมีการแข่งขันนะคะ ซึ่งในเดือนเอ่อน่าจะประมาณสักปลายเดือนมีนานะคะ พวกเขาก็จะอดใช้งานอลิสซอนเบเกอร์ค่ะ รายที่สองค่ะคือในส่วนของ เจ แอล มาติปค่ะ รายที่สามค่ะคือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนค่ะ รายที่สี่นะคะคือโซโบสไลคู่หูของเทรนต์นั่นเองค่ะ รายที่ห้านะคะคือยังเจ็บแล้วเจ็บอีกจนแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยเจ็บใจนะคะ ใจเจ็บไปหมดแล้ว นั่นก็คือติอาโกอาคันทาลาค่ะ ส่วนรายที่หกและเจ็ดนะคะก็คือเพิ่งเจ็บแบบสดๆร้อนๆนี้เลยนะคะ คือทางด้านของเคอร์ติส โจนส์นะคะที่เยอร์เก้น คล็อปป์ยืนยันแล้วว่ามีปัญหาเรื่องของข้อเท้านะคะ ส่วนทางด้านของโจต้าค่ะก็ยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าเจ็บค่ะ แต่ในสองรายนะคะในส่วนของเคอร์ติส โจนส์ค่ะ แล้วก็เตียโกคานาล่านะคะที่มีปัญหาเรื่องของหัวเข่านะคะ เยอร์เก้น คล็อปป์นะคะยืนยันว่าเจ็บจริงนะคะ ก็แต่ยังไม่สามารถ confirm ได้นะคะว่าเจ็บรุนแรงแค่ไหนก็ยังคงต้องรอผลการตรวจเช็คอย่างละเอียดนะคะ อีกครั้งจากทีมแพทย์ถึงจะสามารถ confirm ได้ค่ะ และในอีกสองรายนะคะที่ยังคงต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมที่จะดวลกับลูตันทาวน์คืนนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าแฟนๆเนี่ยปวดหัวเลยนะคะ คนแรกค่ะคือโมซาลาห์นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะมีข่าวรายงานออกมานะคะ จากสื่อทางบ้านเกิดของโมนะ จากสื่อทางประเทศอียิปต์นะคะ ก็ได้มีการรายงานออกมาก่อนแล้วนะคะ ว่าโมเนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บซ้ำนะคะ แต่ไม่ได้ ไม่ได้บอกนะคะว่าเจ็บตรงไหนค่ะ ในส่วนของเอ่อเยอร์เก้น คล็อปป์นะคะก็ได้มีการพูดถึงนะคะสองรายนี้แหละว่าเออมีปัญหานะคะแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆนะคะเกมคืนนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะพร้อมหรือเปล่าแต่รอเช็คความฟิตค่ะในส่วนของโมค่ะตอนแรกมันมีข่าวออกมาเนาะแฟนๆก็อุ้ยรอลุ้นว่าจะอย่างไร จะออกมาในรูปแบบไหนพอเมื่อวานค่ะเจ้าตัวได้มีการโพสต์โซเชียลมีเดียเนาะแฟนๆก็ใจชื้นละว่าอุ้ยแบบก็คงไม่มีอะไรมากลงมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไปประมาณเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีปัญหานะคะก็ต้องมารอดูแล้วก็ภาวนาเนาะว่าให้คืนนี้เนี่ยโมนะคะก็พร้อมแหละนะคะ ถ้าว่าไม่พร้อมนี่เครียดเลยนะเพราะว่าโอ้โหเยิร์นคล็อปจะต้องดึงฮาวิเอลเลียตมาเล่นกองหน้าเลยนะในกรณีที่ไม่พร้อมเนี่ยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกองหน้าของลิเวอร์พูลนะที่แบบเล่นได้นะก็จะมีทางด้านของฮาวิเอลเลียตเนาะที่พร้อมนะคะทางด้านของกัคโปที่พร้อมนะคะแล้วก็ในส่วนของดาวิหลุยส์ ดิอาซนะคะที่พร้อมค่ะในขณะเดียวกันค่ะต้องบอกว่าดาร์วิน นูนเญซนะคะที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่แล้วตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกนะคะก็เอ่อเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ยืนยันเหมือนกันว่ารอเช็คความฟิตค่ะ บอกเลยว่าแฟนลิเวอร์พูลนะคะก็ปวดหัวเลยนะคะแต่เอาเป็นว่าถ้าหากว่าเยอร์เก้น คล็อปป์ไม่ยอมแพ้แฟนๆก็ไม่ต้องยอมแพ้นะคะเราก็สู้กันต่อไปนะคะ Never give up ค่ะ